คุณเคยเจอเหตุการณ์เกือบตายแบบผมไหม
มันอาจจะมาในรูปแบบที่คุณไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นได้ <coughs> สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์นะครับ เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ชีวิตผมไม่เชื่อพวกเรื่องลี้ลับ ทั้งชีวิตไม่เคยเห็นผี และมักจะมองเรื่องไสยศาสตร์ว่าเป็นเรื่องงมงาย จนกระทั่งผมเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เจอกับตัวผมเองเมื่อเดือนที่แล้วครับ ช่วงแรกมันเป็นแค่อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตัวเหมือนคนทำงานหนักทั่วไป แต่ที่แปลกคือมันจะปวดหนักๆเฉพาะช่วงดึกๆตีหนึ่งตีสองและทุกคืนวันพระ ผ่านไป1สัปดาห์แล้วที่อาการของผมทรุดลงอย่างรวดเร็ว ผมเริ่มกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอม ผอมจนเห็นซี่โครง ใบหน้าหมองคล้ำเหมือนคนโดนของ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ความฝันของผม ผมฝันเห็นผู้ชายร่างใหญ่ ผิวดำทะมึน นุ่งโจงกระเบนสีแดง ยืนชี้หน้าผมอยู่ที่ปลายเตียงทุกคืน มันไม่ได้พูดอะไร แค่จ้องมองด้วยแววตาอาฆาตแค้น ในฝันผมขยับตัวไม่ได้ ได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ คล้ายกับคนโดนผีอำ เหงื่อแตกท่วมตัวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พอสะดุ้งตื่น ผมจะรู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก เหมือนมีเข็มแหลมๆทิ่มแทงอยู่ข้างใน ผมไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ปอด สแกนสมอง ผลออกมาว่าปกติทุกอย่าง หมอสรุปว่าผมเครียดและพักผ่อนน้อย แต่สภาพผมตอนนั้นคือคนใกล้ตายชัดๆ หลังจากที่ผมเริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่องมันเกิดขึ้นในคืนวันโกน วันนั้นผมนอนซมอยู่บนเตียง ไข้ขึ้นสูงจนเพ้อ แม่ผมที่มาเฝ้าไข้เล่าให้ฟังทีหลังว่า ผมลุกขึ้นมานั่งตาขวาง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแหบๆที่ไม่ใช่เสียงของผมว่า กูจะเอามันไปอยู่ด้วย แม่ผมตกใจสุดขีด รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ท่านรีบโทรหาญาติผู้ใหญ่ที่นับถือ ซึ่งท่านแนะนำให้พาไปหาปู่คำ หมอธรรมชื่อดังที่อยู่ต่างจังหวัดทันทีในคืนนั้น ผมจำเหตุการณ์ระหว่างเดินทางไม่ได้เลย มารู้สึกตัวอีกทีคือตอนที่ถูกหามเข้าไปในกระท่อมไม้หลังหนึ่ง กลิ่นกำยานและเทียนไขฉุนคละคลุ้งไปทั่ว ปู่คำเป็นชายชราอายุราว 80 ปี แต่ในตายังดูมีพลังอำนาจ ทันทีที่ปู่คำเห็นหน้าผม ท่านขมวดคิ้วแล้วพูดว่า <coughs> ไอ้หนุ่ม เอ็งไปทำอะไรให้เขาเจ็บแค้นนักหนา เขาจะเล่นเอ็งถึงตายเลยนะ ปู่คำเริ่มทำพิธี ท่านให้ผมนั่งพนมมือกลางวงสายสิญจน์แล้วเริ่มบริกรรมคาถาด้วยภาษาที่ผมฟังไม่ออก ยิ่งท่านสวดเร็วขึ้น ผมยิ่งรู้สึกปวดท้องบิดมวนเหมือนไส้จะขาด ผมดิ้นทุรนทุรายกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวน มันทรมานจนผมคิดว่า ตายเสียยังดีกว่า ออกไป กูสั่งให้ออกไป ปู่คำตะคอกเสียงดังพร้อมกับใช้มีดหมอแตะที่กลางกระหม่อมผม ความรู้สึกเหมือนมีก้อนพลังงานบางอย่างพุ่งย้อนจากท้องขึ้นมาที่คอหอย <coughs> ผมไอโขกๆอย่างรุนแรง แล้วอาเจียนออกมาสุดแรงเกิด สิ่งที่ออกมาไม่ใช่เศษอาหาร แต่มันคือกระจุกเส้นผมสีดำยาวพันกันยุ่งเหยิง ผสมกับเศษหนังควายแห้งชิ้นเล็กๆ และน้ำเลือดสีดำคล้ำส่งกลิ่นเหม็นเน่า วินาทีที่ของสิ่งนั้นหลุดออกจากปาก ความหนักอึ้งที่กดทับร่างกายและจิตใจผมมาตลอด1 เดือนหายวับไปทันที ผมหายใจหอบ น้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งใจที่รอดตายมาได้ ปู่คำบอกว่ามีคนจ้างหมอผีทำของใส่ผม กะเอาให้ตายด้วยความอิจฉาริษยา ท่านทำน้ำมนต์รดหัวให้ แล้วมอบตะกรุดให้ผมติดตัวไว้ หลังจากคืนนั้นร่างกายผมค่อยๆฟื้นตัวขึ้น แม้จะยังไม่รู้ตัวคนทำที่แน่ชัด แต่ผมแค่สงสัยรุ่นพี่คนหนึ่ง เพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นหลังจากที่ผมได้เลื่อนตำแหน่งข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่บางคนในแผนกครับ ประสบการณ์เฉียดตายครั้งนี้เปลี่ยนความคิดผมไปตลอดกาล ผมได้เรียนรู้ว่าในโลกที่เรามองเห็น ยังมีอีกโลกหนึ่งที่ดำมืดซ่อนอยู่ และความอิจฉาริษยาของมนุษย์นั้น น่ากลัวยิ่งกว่าภูตผีปีศาจซะอีก